สวัสดีครับพบกับผมเก่ง Zemaki Gaming
ไม่เอาเอาไว้
เรื่องเกมมากคือผมเก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Tibo
Have you any idea why?
Tibo ครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ดีไซเนอร์ชาวไทยนะครับ ก็เป็นคนเดียวกับที่ออกแบบเกมศรีราชานั่นเองนะครับ ถ้าใครไม่รู้จักว่าเกมศรีราชาคืออะไรวะก็ลองไปดูในสยาม board game ก็ได้ครับเขามีน่าจะมีรีวิวอะไรแล้ว เพราะว่าจะเป็นเกม ต่อไปที่เป็นเกมของคนไทยที่สยาม board game เนี่ยจะผลิตออกมาขายกันนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่สนุกมากนะครับก็ Tibo เนี่ยก็จะเป็นเกมแนว puzzle เกมที่เน้นแบบ gateway family เลยที่แบบเด็กก็เล่นได้ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ประมาณนั้น แต่ข้างกล่องเนี่ย น่ากลัวมากเขียน สิบสี่ บวกความจริงมันควรจะเป็นแบบ แปด บวกป่ะใช่ไหมแปดบวกไม่ก็ หก บวก แล้วแต่แต่ สิบสี่ บวกส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรตติ้งกับพวก medium Euro แล้วนะ medium Euro heavy Euro เพราะว่าอายุ สิบสี่ ขึ้นไปจะเริ่มคิดซับซ้อนได้พอประมาณนะครับรูปแบบเกมก็แป๊บเดียวเท่านั้นแล้วก็เล่นได้ สอง คนแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าซื้อ สอง กล่องเนี่ยจะเล่นได้ สี่ คนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเกมเป็นยังไงบ้างก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ก็คือดีไซเนอร์ของเกมนี้นั่นเองนะครับ ไปดูกันเลย Setup นะครับ เราจะเอา cube เนี่ยสีละ ห้า เม็ดแล้วก็มาเรียงตามนี้เป็น pattern ห้าคูณห้านะครับ แล้วก็มันจะมีมา สอง ชุด เพราะนั้นเราก็เรียงอีกชุดหนึ่งไว้เลยก็ได้นะครับ เป็น pattern ห้าคูณห้าเช่นเดียวกัน แล้วก็แจก player board ไปคนละอัน เราก็จะเริ่มเล่นกันนะครับ โดยที่เริ่มจากผู้เล่นคนแรกนะครับ มาดูเป้าหมายกันดีกว่า เป้าหมายเนี่ยเราจะต้องสร้างบ้านโดยใช้หินพวกนี้ เราเป็นมนุษย์ถ้ำนะครับ นี่จะเป็นบอร์ดถ้ำของเรานั่นเอง วิธีสร้างบ้านเนี่ยเราจะสร้างไง คือเราจะต้องเอาหินเนี่ยอย่างน้อย สาม อันที่เป็นสีเดียวกันให้มันติดกันให้ได้ ถ้าเราสามารถมีสีเดียวกันติดกันอยู่ในถ้ำของเราเนี่ยสามอันขึ้นไปได้ก็จะสร้างบ้านได้หนึ่งหลังนั่นเอง พอจบเกมครับให้มาดูว่าใครเนี่ยเหลือหินอยู่ในถ้ำเยอะที่สุดคนนั้นแพ้ไป แต่ถ้าเหลือเท่ากันเนี่ยให้มาดูจำนวนบ้าน ใครมีจำนวนบ้าน น้อยกว่ากันก็แพ้ไป พูดง่ายๆคือใครมีจำนวนบ้านเยอะสุดชนะนั่นเองนะครับ อย่าลืมว่าเราไม่เน้นจำนวนบ้าน เราเน้นว่าให้เหลือหินในถ้ำเนี่ยให้น้อยที่สุดนั่นเองนะครับ นี่คือแบบเป็นวิธีการชนะอันแรก ส่วนอีกอันนึงคือ tie break นะครับมาดูวิธีเล่นกันนะครับพอถึงตาเราเราจะต้องเลือกหินสองก้อนที่ติดกันครับ สไลด์เข้ามาในถ้ำของเรา โดยที่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีก้อนไหนติดกันเลยเนี่ย เราสามารถเอาอันที่เป็นเดียวๆได้นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นก้อนสุดท้ายนั่นเอง เพราะอันนี้มันเป็นเลขคี่ถูกไหมอ่า เริ่มจากคนนี้เอาอะไรดี เฮ้ย เอานี้ดีกว่าสีเขียว อ่าเวลาเอาหินครับ จะต้องสามารถเลื่อนออกได้โดยที่ไม่ทำให้หินอื่นแตกลาย หมายความว่าอะไร ถ้าผมเอาอักษรนี้ได้ไหมไม่ได้ไหมเพราะมันจะแตกลาย เพราะนั้นพูดง่ายคือเหมือนจะต้องเอาจากขอบก่อนนั่นแหละวึ้งอ่ามา เวลามาครับ ห้ามบิดนะครับ ผมเอามาแนวตั้ง เพราะนั้นผมก็ต้องใส่แนวตั้ง แต่ผมเลือกได้ว่าจะใส่แถวไหน ผมขอใส่ แถวนี้แล้วกันนะครับ ตาคนต่อไปบอกมึงเล่นเขียวหรอกูแย่งนะครับ ไม่แย่งดีกว่า เพราะถ้าแย่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอเนี่ยมันจะ ไอนี่มันจะ ถ้ามันจะได้สามแล้วคนหนึ่งได้ไม่ครบสามแต่เดี๋ยวมันมีอีกอีกอีกอันหนึ่งเราจะเล่นสองรอบก็คือรอบแรกใช้ก้อนนี้ อีกรอบหนึ่งใช้ก้อนนี้แล้วมันจะเต็มถ้ำเราพอดี แล้วก็ค่อยมาสร้างบ้านทีตามที่ผมบอกไปอ่าฝั่งนี้ก็เอ้ยอ่าเหลืองเอ้ยเหลืองก็ได้ safe safe นะครับเขาก็หยิบมา วางป้างอ่าตามฝั่งนี้ว่าอ่างั้นกูก็ยาวไปขอเขียวต่อนี่มันยังออกมาได้ไหมเพราะว่ามันไม่ไม่ไปไม่มีอะไรขวางไม่มีอะไรไปกระทบนะครับแต่ฝั่งนี้เขาก็ เออ แดงแล้วกันอ่าเล่นสองสีไปเลยนะครับอ่าฝั่งนี้เขาก็เออ นี่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหไม่ได้อย่างนี้ถ้าเอานี้ออกมาน้ำเงินอยู่ข้างล่างแล้วมันจะยากแหละเอ้ยได้อยู่ครับเพราะเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ว่ามันจะได้อยู่เพราะอะไรนะครับเนี่ยเราก็จะเล่นเงี้ย ผัดกันไปเรื่อยๆสองรอบพอนี้หมดปุ๊บเหลือคิวสุดท้ายคนนั้นก็ไปเหมือนอ่าในในก้อนเนี้ยฝั่งนี้เริ่มก่อนนะพอเป็นอีกก้อนหนึ่งฝั่งนี้จะเริ่มก่อนนะในกรณีที่เราหยิบเป็นคู่นะครับแล้ววางอย่างนี้ถูกไหมมันจะไม่ค้างอย่างนี้มันจะสไลด์ลงไปสมมติอย่างเงี้ยมันก็สไลด์ลงปุ๊บอันนี้มันก็สไลด์ลงปึ้งอย่างนี้นะครับเหมือนเราแบบเอาจากข้างบนลงข้างล่างนั่นเองอีกกรณีหนึ่งครับคือฝั่งนี้เนี่ยเขาต้องการไอ้สีน้ำเงินเขียวที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับเพื่อที่จะไปลงตรงนี้ของเขาแต่ว่าเห็นไหมมันออกปุ๊บมันเอาออกไม่ได้มันติดอันนี้อยู่ก็จะเอาออกไม่ได้นะครับผมเมื่อเล่นสองรอบแล้วนะครับคิ้วก็จะแน่นๆประมาณนี้นะครับต่อไปจะเป็นเฟสสร้างบ้านเนี่ยเขาเรียกว่า when the magic happen นะครับผมอ่ะมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับมาดูของอันนี้ก่อนแล้วกันเวลาสร้างบ้านครับต้องสร้างจากบ้านหลังด้านล่างสุดแถวล่างสุดก่อนเสมอนี้แถวล่างสุดผมมีสามารถสร้างสีแดงได้กับสร้างสีเขียวได้นะครับผมขอถ้าสร้างสีแดงเดี๋ยวพอสร้างปุ๊บเนี่ยทุกอย่างจะไหลลงมาก็ต้องดูด้วยเฮ้ยไหลลงมาเราจะคอมโบต่อได้ไหมผมขอสร้างสีเขียวก่อนแล้วกันให้อย่างน้อยสีน้ำเงินสองเนี้ยมันลงมาซ้อนกัน สร้างบ้านสีเขียวป้างเสร็จแล้วครับทุกอย่างก็ไหลมา จึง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 เรียบร้อยอ่า <coughs> อ่าผมต้องสร้างบ้านสีแดงบังคับเลยนะครับอันอื่นสร้างไม่ได้เพราะมันมีไม่ครบสาม อ่าแล้วก็ จึงจึงจึง โอเคต่อไปถ้าเกิดว่าแถวล่างสุดสร้างบ้านไม่ได้แล้วสามารถไปสร้างข้างบนได้นะครับผมอ่าผมสร้างสีฟ้าครับจึงจึงจึง อันนี้ก็จะไหลออกมาป้างอ่าทำให้ผมได้สีขาวต่อใช่ไหมก่อนสีขาวผมขอเออก็ต้องสีขาวบังคับสีขาวเลยนี่หว่าจึงจึงจึงโอเค เสร็จแล้วครับต่อไปก็จะเป็นสีเหลืองถูกไหมเพราะว่า น่าจะเป็นอันที่ได้ จึงจึงจึง เพราะนั้นครับผมไม่เหลือคิ้วเลยครับแล้วก็มีบ้านทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหลังนั่นเองนะครับโหถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับการเล่นตรงนี้มาดูฝั่งนี้กันว่าจะได้บ้านทั้งหมดกี่หลังนะครับอ่า <coughs> สีอะไรก่อนดีวะถ้าเกิดสีเหลืองมาก็ได้ได้ได้หมดเลยสีแดงก่อน จึงจึงมาแล้วบ้านหลังแรก อันนี้เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาไปที่สองสีเหลืองได้จึงจึง เลื่อนลงมา หลังที่สามผมขอเป็นสีฟ้าละกันนะครับจึงแอบสีเขียวก็จะติดกันถูกไหม ผมจะเอาสีเขียวออกก่อนเพื่อให้สีขาวมาติดกันนะครับ เพราะนั้นก็ได้ ครบหมดเลย เจอเจอพอสีขาวลงมาติดกันโอ้ยขาดสอง เออ แย่แล้ว อ่าถ้าเป็นอย่างนี้ครับก็คือฝั่งนี้ชนะนั่นเองเพราะว่าไม่เหลือหินในถ้ำเลยฝั่งนี้เหลือหินในถ้ำสองอันนะครับก็แพ้ไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติถ้ามันสร้างได้อีกหลังล่ะมันก็จะนับจำนวนบ้านกันใครมีจำนวนบ้านเยอะกว่าคนนั้นชนะนั่นเองนี่คือวิธีเล่นคร่าวๆของ Tibo นะครับผมเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่านะครับก่อนไปความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเกมนี้มันมัน family อ่ะอย่าเรียกว่า family เรียกว่าเด็กเล่นได้แบบเด็กแบบเล่นแบบ downtime ต่ำแบบคิดอะไรไม่ได้เยอะมากแต่ก็มี puzzle ให้พอสนุกสนุกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมี gaming mode มานำเสนอนะครับเป็นแบบว่าสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะ gamer mode อ่า variant เป็น variant เป็นแบบว่าให้คุณจะเล่นกฎนี้เพิ่มเติมก็ได้เป็น house rule จากผมเองแต่ก็เสนอพี่คิวไปแล้วที่เป็นดีไซเนอร์ไม่แน่ใจว่าพี่เขาจะไปปรับหรือเปล่าเพราะว่าผมเล่นเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเบาไปนะครับมาดู house rule ผมดีกว่านะครับ house rule ผมเนี่ยก็คือว่า อย่างแรกคือ ก็เหมือนเดิมครับก็เอาห้าเม็ดสี่ละห้าเม็ดมาเรียงๆแต่ว่าผมอาจจะหยิบไม่ครบห้าครบห้าอย่างครบห้าละเฮ้ยสีแดง โอเคมาเรียงเรียงเห็นไหมเป็นสี่เหลี่ยมนะครับพอเป็นสี่เหลี่ยมเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาหยิบนะครับตอนนี้มันจะยากขึ้นหน่อยเพราะเวลาหยิบเนี่ย เราจะต้อง ห้ามให้แถวมันแตกอ่าห้ามให้แถวมันแตกง่ายอ่าคิดถึงเกม Hive เอาไว้อย่างเช่นอ่ามีคนหยิบอันนี้ไปมีคนหยิบอันนี้ไป มีคนหยิบอันนี้ไปอ่ามีคนหยิบอันนี้ไปอีกคนที่หยิบเนี้ยไม่ได้พอพอหยิบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะแตกมันจะแตกเป็นสองส่วนนะครับก็คือเหมือนจะต้องเอาตรงอื่นไปก่อนสมมติเอานี้ไปอันนี้ไปมันจะแบบเนี่ยหรืออีกคนนึงจะเอาเนี้ยไม่ได้เพราะว่าจะเห็นว่ามันจะแตกเป็นสองส่วนอันนี้ก็เป็นอีก variant หนึ่งที่ทำให้อ่า มันไม่ง่ายไงเห็นไหมผมเมื่อกี้เมื่อกี้คือผมเล่นสองมือมั่วๆเลยนะแบบเร็วๆเพื่อที่จะได้รีบๆรีวิวฮะให้มันเต็มๆแปลว่านี่ขนาดเล่นมั่วๆวางวางวางแบบคิดไม่ต้องนานมากแบบวางหยิบวางหยิบวางหยิบวางไปเรื่อยๆก็ยังสามารถที่จะสร้างบ้านได้จนครบหมด perfect อ่ะส่วนอีกฝั่งนึงก็เหลือหินสองก้อนนะครับนี่ก็เป็นอีก variant หนึ่งที่ผมนำเสนอนะครับอีก variant หนึ่งคือก็คือใช้ร่วมกันแหละถือว่าเป็น variant ด้วยกันอ่าสำหรับเกมเมอร์นะครับอีกอันหนึ่งคือเวลาบ้านลงไปใช่ไหมครับบ้านลงไป เอาเวลาหินลงไปเวลาเราจะสร้างบ้านต้องเริ่มจากแถวล่างสุดเสมอย้ำว่าเสมอไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยแถวล่างสุดมันไม่ได้แล้วไปเอาแถวบนไม่ได้นะครับแต่ในกฎเนี้ยมันจะเป็น กล้าเข้าใจดีไซเนอร์เขาแหละเขาอยากให้แบบเล่นขำๆไม่เครียดอะไรเงี้ยก็คือถ้าแถวล่างไม่มีเนี่ยไปสร้างอันบนก็ได้ขอแค่ติดสามอันแต่เนี้ยล่างสุดเท่านั้นถ้ามันตันปุ๊บต่อให้คุณมีสีแดงอยู่สามอันอย่างเงี้ยเนี่ยตันแล้วเงี้ยอันนี้ก็อดนะครับก็นับเป็นหินที่เหลือไปนั่นเองนะครับนี่ก็เป็น อีกอย่างที่ผมอยากจะเพิ่มเข้าไปอีกอย่างหนึ่งคือ สูงห้ามเกินเจ็ดนะครับ อ่า มี มีห้ามเกินเจ็ดเด็ดขาด เมื่อกี้มีสูงแปดด้วย มันทำให้แบบบางทีแบบเอ้ยไม่ได้ติดกันที่เอากองกองกองตรงนี้นะครับ ก็ ก็มันก็จะเป็น rule อีกอันหนึ่งที่แบบ strict เรานิดนึงว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วว่ะหยิบอันนี้ไม่ได้หยิบนี้มันจะสูงเกินเราก็ต้องมาต่อแถวนี้อะไรเงี้ยมันก็ทำให้อ่าคิดแบบซับซ้อนมากขึ้น รวมถึงอ่ามีมี range ของการนับแต้มแพ้ชนะมากขึ้นไม่ใช่แบบสุดท้าย เพราะว่าผมเล่นกับแอมไปเหลือจริงๆ เวลาเหลือเนี่ยมันก็เหลือแค่แบบสองสามอันเหลือหนึ่งอันสองสามอัน ตอนที่เล่นกับดีไซเนอร์พี่คิวเนี่ยผมก็เหลือสองอันพี่คิวเหลือสามอันอะไรเงี้ยคือแบบมันหรือเมื่อกี้ผมเล่นมั่วๆไม่เหลือเลยอะไรเงี้ยครับมันมัน family เกินไปนะครับ นี่เหมือนแบบพูดความคิดเห็นส่วนตัวไปในนี้เลยแล้วกัน อันนี้ย้ำว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แต่ผมเชื่อได้ว่ามันเป็นเกมที่เหมาะกับเด็กจริงๆอ่ะและเล่นสองคนหรือว่าผู้ใหญ่เล่นกับเด็กเล่นกับลูกซื้อไปลองแบบฝึกทักษะลูกก็ยังได้เลย ซึ่งผมแอบไม่เชื่อ สิบสี่ บวก ถ้ากดเป็นอย่างอย่างที่ผมบอกนะ คือ เฮ้ย สิบสี่ บวกนี่มันคือ medium Euro นะ heavy Euro medium Euro แล้วนะ สิบสี่ บวกเนี่ยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวเพิ่มเติมอีกดีกว่าว่าผมคิดยังไงกับเกมนี้บ้างครับผม โอเค Tibo นะครับผมอ่าก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ชอบความมินิมอลของเกมตรงที่ว่า setup ง่ายนะครับอ่าเราก็แค่แยกถุงซิปสองเซตใช่ไหมเป็นเม็ดละห้าสีละห้าไว้แล้วก็มาถึงเนี่ยแกะถุงซิปแรกรวบให้เป็นห้าคูณห้าแล้วก็เล่นเลย แล้วก็แกะถุงที่สองรวบให้ห้าคูณห้าแล้วก็เล่นอีกแล้วก็นับแต้มแค่นั้นเองนะครับเกมจะประมาณ สิบห้านาทียี่สิบนาทีแป๊บเดียวเองยกเว้นว่าคุณจะคิดนานคิดเร็วขนาดไหนนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันเป็นความแปลกใหม่ อ่า อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นไอเดียใหม่ผมรู้สึกชอบ อ่า ไม่รู้ว่าใหม่หรือเปล่า แต่ว่าผมยังไม่เคยเล่นอะไรที่เป็นอย่างนี้มาก่อนนะครับ อ่า เคยเล่นก็ที่คล้ายๆก็คือ Potion Explosion มั้ง แต่มันก็ไม่ใช่แบบเนี้ย คือมันแบบว่ามันเหมือนได้อารมณ์เหมือนเล่นไอเกมในมือถือ Candy Crush อะที่แบบว่าเฮ้ยพยายามหันให้มันติดกันเยอะๆ แล้วก็ได้แต้มเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ คือได้อารมณ์นั้นเลยนะครับ แล้วก็ชอบชอบการคิด puzzle ของเกมนี้มาก ตรงที่เราต้องคิดล่วงหน้า มันไม่ใช่แค่เอาลงมาให้สีติดกัน บางทีเราเอาลงมาให้มันสีติดกันไม่ได้ แต่เราเราต้องคิดจินตนาการไปล่วงหน้าเลยว่า เอ้ย ถ้าตอนจบเราสร้างนี้ก่อนสร้างนี้ก่อน อันนี้ก็จะไหลลงมาเพราะอะไรวะปุ๊บ เอ้ย มันจะติดพอดี มันก็จะได้พอดี อะไรเงี้ย มันจะเวลามันคิด combo อะไรตรงนี้ได้ มันรู้สึก satisfy มากๆเลยที่แบบว่าเราก็คิดล่วงหน้าว่า คือบางทีมันจะทำให้ติดกันตั้งแต่เรียงแต่แรกเนี่ยมันยากมากแบบให้เขียวติดเป็นกลุ่มแดงอยู่ยากมาก มันต้องแบบคอยคิดอีกทีว่าเฮ้ยถ้าอันนี้ออกไปแล้วมันเลื่อนลงมา มันจะติดตรงนี้พอดีก็จะเลื่อนไปได้เหมือนที่ผมทำให้เห็นในในแผ่นแรกอะแผ่นแรกที่มันสามารถที่เอาออกได้หมดเลยประมาณนั้นนะครับผม นี่คือสิ่งที่ชอบนะ artwork ก็ไม่ไม่มีอะไรมากคือ puzzle ไม่เน้น artwork อยู่แล้วแต่ artwork ก็เท่าที่เห็นน่ารักดีนะครับผม สิ่งที่ไม่ค่อยชอบนะครับ อย่างแรกก็คือมันง่ายเกินไป แต่ผมก็แก้โดย house rule แล้วก็เล่นกับแอม และแอมก็บอกสนุกนะครับ เพราะแอมเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เล่นแบบ medium Euro heavy Euro อยู่แล้วอ่า puzzle เขาก็ชอบอยู่แล้วแบบ Barenpark อะไรพวกนี้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเกมนี้ถ้าเทียบกับพวก Barenpark เทียบกับอาไฮออเรียบอะไรพวกนี้รู้สึกว่า restriction หรือว่า ความกดดันมันน้อยเกินไปมันน้อยมาก คืออ้าวหลายคนก็อาจจะคิดว่าเอ้ยแล้วความกดดันมันดีตรงไหนแล้วเกมมันควรที่จะไม่กดดันหรือเปล่า ผมรู้สึกว่าความกดดันเป็นส่วนสนุก อีกส่วนหนึ่งของเกมเลยนะของเกมหลายๆเกมไม่ว่าจะเป็น Nemesis ใช่ไหม Nemesis กดดันไหมกดดันสนุกไหมสนุกอ่ะหรืออ่า Carson City อ่าหรือ Senator หรือหลายๆเกมที่ผมรีวิวไปอ่ะถามว่ากดดันไหมกดดันสนุกไหมสนุก ถ้ามันไม่กดดันสนุกไหมไม่ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้เนี่ยตอนที่เล่นครั้งแรกผมรู้สึก เลื่อนลงเลื่อนลงเอ้ยมันคิด puzzle สนุกนะย้ำว่า puzzle อ่ะสนุก แต่เรื่องความเรื่องความลึกของมันเนี่ยมันน้อยเกินไปสำหรับผมผมก็เลยอ่ะพี่คิวลองเล่นแบบนี้แล้วกันอ่ะมาแบบอันนี้ห้ามอย่างนี้อันนี้ห้ามนี้เวลาคิดเนี่ยถ้าตันแล้วตันเลยนะอ่ะแล้วก็นับแต้มพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันเลยทำให้เกิด replayability ด้วยจะทำให้ผมเนี่ยรู้สึกอยากเล่นซ้ำเพราะว่าไอ้เหี้ยไอ้พลาดนิดเดียวโอ้ยเอาแล้วกูรู้แล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เป็นใน Family Mode ผมเรียก Family Mode แล้วกันก็คือกฎที่คุณคิวเขาคิดไว้เนี่ยมันมัน Family จ๋าเกินไปจนเรารู้สึกว่าหยิบมั่วๆก็สามารถเอาออกหมดได้ หรือไม่ก็เหลือแค่หนึ่งหรือสองอันอะไรเงี้ยนะครับผมนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ ที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คือมันง่ายเกินไป แต่ก็ต้องดูกลุ่มเป้าหมายเขาแหละนะครับ อย่างที่บอกว่าเกมแต่ละเกมมันจะมี target group ที่ต่างกันออกไปนะครับ เพราะนั้นครับเกมนี้ครับ Tibo นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันยังเป็น mock up เป็น prototype นะครับ ทุกอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ สิ่งที่ผมบอกหรือกฎที่ผมเพิ่มเติมเข้ามาคุณคิวเขาอาจจะเอาไปใส่ใน variant ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Tibo นะครับ Zemaki Gaming ขอให้เป็นเกมที่ดีครับอ่าเป็นเกมที่ดีก็คือว่าสนุก puzzle ดีแปลกใหม่ ย้ำว่าข้อดีสุดๆของเกมนี้เลยคือ puzzle ที่ดีมากๆ แล้วก็ basic มากๆนะครับ แต่ถ้าเอาไป adapt นิดหน่อยอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันมันจะเจ๋งมากๆเลยนะครับผมก็ขอบคุณที่ตามรับชมกันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Tibo นะครับ น่าจะวางขายเร็วนี้แหละจะเป็นแนวแบบว่าเขาเรียก homemade ขายก็คือผลิตเองขายเองนะครับ ก็รอดูราคาอีกทีแล้วกันว่าเท่าไหร่ แต่คาดว่าน่าจะไม่แพงก็เป็นอีกหนึ่ง choice สำหรับเกมเล็กๆ ที่พกติดไปเล่นที่ไหนก็ได้นะครับผมขอบคุณที่ตามรับชมครับ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์พี่คิวด้วยนะครับที่ สนใจสปอนเซอร์channel ผมนะครับอ่าขอบคุณทุกคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ถ้าชอบคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม